อำเภอเมืองนครปฐม
สวัสดีครับวันนี้กับช่องสามหน่อ Channel วู้ฮู้เอามาจะมาไหว้สักการะบูชากันนะครับ ไปเลย
วันนี้นะครับมีการเดินทางจากอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ มุ่งสู่วัดบางเขม จังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ห่างกันแค่ 24 กิโลนะครับ โดยจุดแรกนะครับ เราก็จะมาทำการไหว้สักการะบูชานะครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับ ที่อยู่ตรงด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกนิมิตนะครับ ของโบสถ์เก่าโบราณนะครับ ที่มีการขุดขึ้นมานะครับ สามารถมาปิดทองนะครับ ขอพรได้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ โดยวัดบางเขมนะครับ เป็นวัดหนึ่งนะครับของตำบลที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ถือว่าเป็นตำบลที่เก่าแก่และก็กว้างใหญ่นะครับ มีประชาชนอาศัยอยู่ประมาณ 10 หมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัดบางเขมนะครับ ก็คือจะมีโบสถ์อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 หลังนะครับ ซึ่งโบสถ์ที่มีหลังแรกนะครับ ก็คือจะมีเป็นโบสถ์ที่มีประตูนะครับ เข้าออกเพียงด้านเดียวนะครับ โดยมีพระประธานในโบสถ์ที่มีประชาชนมากราบไหว้ขอพรนะครับกันทุกปีนะครับสำหรับห้องนี้นะครับจะเป็นห้องของอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ที่เก็บสังขารอดีตเจ้าอาวาสนะครับ พระครูอดุลธรรมธาดานะครับ ซึ่งสังขารแกก็จะไม่ไหม้นะครับ สามารถมาไหว้ขอพร ได้เลยนะครับ
พระประธาน
สำหรับโบสถ์หลังใหม่นะครับ ก็จะมีการสร้างนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับ สามารถมากราบไหว้ขอพรนะครับ ได้หลายจุดนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกเป็นเจดีย์นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เป็นเจดีย์ทรง ระฆังคว่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ ข้างในก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ ซึ่งเป็น โบสถ์ที่มีประตูทางเข้าเพียงด้านเดียวนะครับ ข้างในก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อโตนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็จะมากราบไหว้ขอพร นะครับ กันทุกปีนะครับ เป็นอุโบสถหลังแรกเลยนะครับ มีประตูด้านหน้าเพียงแค่ประตูเดียวนะครับ ซึ่งสำหรับวัดหนองเขมแล้วนะครับ ก็จะมีประวัติการสร้างมาก็มีอายุราวๆ100 ปีนะครับ อาณาบริเวณของวัดก็กว้างใหญ่นะครับ ดูสวยงามร่มเย็นนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีแม่น้ำนะครับ ตัดผ่านทั้งสองด้านเลยนะครับ ซึ่งเหมาะกับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ตามประเพ